ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ เรายังคงอยู่ในบทที่1นะคะ เรื่องของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ 0 ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนเรื่องการนับเพิ่มทีละ 5 นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ค่ะ คือเพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถนับและบอกจำนวนโดยการนับเพิ่มทีละ 5 ได้ ไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนในเรื่องของการนับเพิ่มทีละ 2 กันก่อนนะคะ คุณครูมีรูปภาพลูกฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะ นับเพิ่มไปพร้อมๆกันนะคะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 ค่ะ ตอนนี้นะคะเสียงสุดท้ายที่เรานับคือ 30 นะคะ ดังนั้นเราก็จะทราบจำนวนลูกฟุตบอลแล้วว่ามีฟุตบอลจำนวน 30 ลูกนะคะ เราใช้วิธีการนับเพื่อให้ทราบจำนวนสิ่งของต่างๆนะคะ ต่อไปมาทบทวนการนับเพิ่มทีละ 10 กันบ้างค่ะ เด็กๆนับพร้อมกันเลยนะคะ เปล่งเสียงออกมาด้วยนะคะ เริ่มจาก 10 20 30 ตอนนี้เราก็ทราบจำนวนตุ๊กตาแล้วว่ามีตุ๊กตาจำนวน 30 ตัวนะคะ ต่อไปวันนี้ค่ะ มาดูในส่วนของการนับเพิ่มทีละ 5 บ้างนะคะ การนับเพิ่มทีละ 5 นะคะ เราจะนับเพิ่มจำนวนไปครั้งละ 5 หน่วย 5 หน่วยนะคะ เริ่มต้นนะคะ นักเรียนก็จะต้อง ดูซิว่าตุ๊กตาเนี่ย ตุ๊กตารูปสไปเดอร์แมนนะคะ 5 ตัว 5 หน่วยเนี่ย อยู่ตั้งแต่ตัวไหนถึงตัวไหนบ้างนะคะ 1 2 3 4 5 5 ตัวนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ วงล้อมรอบไว้แล้วก็นับ 5 ค่ะ ต่อไปนักเรียนสังเกตนะคะว่าตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยมันมีขนาดมันมีรูปร่างที่เท่ากันเลย ดังนั้นนะคะ การนับครั้งต่อไปนักเรียนไม่ต้องมานั่งนับและอันไหนจะอีก5ตัวนะให้นักเรียนสังเกต ขนาดนะคะถ้ามันขนาดรูปร่างเท่ากันดังนั้นช่องถัดมามันก็จะอยู่ในสัดส่วนที่เท่ากันด้วยนะคะเราก็ใช้วิธีการสังเกตเอานะคะนับเพิ่มอีก5เป็น10ค่ะเห็นไหมกรอบสี่เหลี่ยมที่เราวงล้อมรอบทีละ5นะคะมันก็จะ มีสัดส่วนที่เท่ากันเลยนะคะต่อไป5 10แล้วต่อไปก็นับเพิ่มอีก5เป็น15เพิ่มอีก5ก็เป็น20ค่ะ นะคะเราก็ จะทราบจำนวนตุ๊กตาแล้วว่ามีตุ๊กตาจำนวน20ตัวนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปอันนี้เป็นรูปหุ่นยนต์นะคะนักเรียนจะเห็นว่ามีหุ่นยนต์หลายตัวมากนะคะ แต่ละตัวมีรูปร่างและขนาดเป็นยังไงกันคะเท่ากันนะคะนักเรียนก็ดูในครั้งแรกนะคะ1 2 3 4 5 5ตัวนี้ค่ะ5ตัวแรกวงล้อมรอบเอาไว้นะคะแล้วนับ5ค่ะ ดังนั้นบรรทัดถัดไปนะคะเมื่อ หุ่นยนต์มันมีรูปร่างและขนาดที่เท่ากันนะคะดังนั้นบรรทัดถัดไปเส้นที่เราล้อมรอบมันก็จะต้องมีขนาดที่ตรงกันด้วยใช่ไหมคะ5แล้วก็นับต่อค่ะ10 15 20 25 30 35 40ค่ะเสียงสุดท้ายที่เรานับได้คือ40นะคะดังนั้นเราก็จะทราบจำนวนหุ่นยนต์ว่ามีหุ่นยนต์จำนวน40ตัวค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะช่วยกันนับจำนวนนะคะจำนวนที่ไม่เกิน100นะคะโดยเป็นการนับเพิ่มโดยคุณครูจะไม่มีรูปภาพเป็นตัวช่วยแล้วนะคะจะให้นักเรียน ช่วยกันนับนะคะ การนับแบบแรกคือนับเพิ่มทีละ1ใช่ไหมคะนับเพิ่มทีละ1เนี่ยเราก็จะนับเพิ่มไปทีละ1หน่วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยไปจนถึง100ไปจนถึงจำนวน100เราจะ นับจำนวนได้ทั้งหมด100ครั้งนะคะกว่าจะครบตั้งแต่1ถึง100เนี่ยเรานับไปจำนวน100ครั้งด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูการนับเพิ่มทีละ2บ้างนะคะการนับเพิ่มทีละ2เดี๋ยวนักเรียนนับไปพร้อมๆครูนะคะนับไปจนถึง100เลย เริ่มจาก2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70 72 74 76 78 80 82 84 86 88 90 92 94 96 98 100นะคะเก่งมากค่ะเด็กๆเมื่อเรานับจนถึงจำนวน100นักเรียนลองตอบคุณครูซิว่านักเรียนนับไปทั้งหมดกี่ครั้งคะ เรานับไปทั้งหมด50ครั้งนะคะนักเรียนจะเห็นว่าจำนวนครั้งเนี่ยมันจะลดลงนะมันจะน้อยลงกว่าการนับเพิ่มทีละ1เนาะการนับเพิ่มทีละ1เนี่ยเรานับไปตั้ง100ครั้งแต่ถ้าเรานับเพิ่มทีละ2เนี่ยเรานับเพียงกี่ครั้งคะ นับเพียง50ครั้งค่ะ ต่อไปค่ะมาดูการนับเพิ่มทีละ5บ้างนะคะการนับเพิ่มทีละ5เนี่ย จำนวนครั้งมันจะยิ่งน้อยลงไปนะคะนักเรียนเปล่งเสียงพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวนับไปพร้อมกันเลย5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100เห็นไหมคะเด็กๆจำนวนครั้งที่นักเรียนนับเนี่ยมันจะมีจำนวนที่ น้อยลงไปอีกนะคะเหลือเพียง20 ครั้งนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองนับเพิ่มทีละ10นักเรียนลองคิดซิว่าถ้าคุณครูให้นักเรียนนับเพิ่มทีละ10นะคะนักเรียนคิดว่าจำนวนครั้ง มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ไปดูนะคะ ไปดูการนับเพิ่มทีละ10นะคะจำนวนครั้งมันจะลดลงค่ะลดลงนะคะลดลงเหลือเพียงแค่10ครั้งนักเรียนไปนับพร้อมกันนะคะ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100ค่ะจะใช้ นับทั้งหมด10ครั้งค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะทบทวนการทำแบบฝึกหัดนะคะคณิตศาสตร์เล่มที่1นะคะ จะอยู่ในหน้า5และหน้า6นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องการนับทีละ5คือการนับเพิ่มทีละ5นะคะนักเรียนต้องดูคำชี้แจงให้ดีนะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยวงรอบภาพแสดงการนับทีละ5ด้วยนะคะดังนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำด้วยก็คือการวงรอบภาพนะคะและให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนด้วยหลังจากที่นักเรียนวง ล้อมรอบภาพเวลาการนับทีละ5แล้วนะคะนักเรียนก็เขียนตัวเลขแสดงจำนวนด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด2หน้าด้วยกันค่ะ นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะนักเรียนมาลองตรวจคำตอบกันค่ะ มาดู ข้อที่1ก่อนนะคะข้อที่1ในหน้าที่5นะคะ ข้อที่1นะคะ จะได้จำนวนนักเรียนชั้นป 2/1B แก้วน้ำ35ใบนะคะ ถ้านักเรียนคนใดที่วงรอบภาพไม่เหมือนกับคุณครูนะคะไม่ได้วงแนวนี้แต่วงแนวอื่นแต่ว่าการวงรอบภาพของนักเรียนก็คือนับเพิ่มทีละ5ก็ถือว่าถูกต้องเหมือนกันนะคะได้คำตอบคือ35นะคะข้อที่2คำตอบคือขุนมีรถของเล่น30คันค่ะ ข้อที่3แก้วตามีสีเทียน40แท่งนะคะ มาดูเฉลยหน้าที่6บ้างนะคะ หน้าที่6ข้อที่1นะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่าการวงรอบภาพเนี่ย มันจะมีบางรูปภาพที่ไม่ได้ถูกวงรอบไว้เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะว่าเขาให้เรานับเพิ่มทีละ5ใช่ไหมคะ เราเหลือเศษแค่3เราวงไปแล้ว5 5 5วงไป5แล้วเหลือเศษ3เศษ3เนี่ยมันไม่ครบเท่าไหร่คะมันไม่ครบ5ดังนั้นนักเรียนก็ไม่ต้องวงรอบภาพนะคะให้นับเพิ่มไปทีละ1ได้นะคะ อย่างเช่น5 10 15 20 25 พอได้ 25 แล้วเราก็นับต่อค่ะ 25 แล้วก็ 26 27 28 ดังนั้นคำตอบที่ได้คือ 28 ถ้วยนะคะ ต่อไปมาดูที่ข้อ 2 ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีเศษอีกแล้วนะคะ มีเศษ 4 นะ ดังนั้นไอ้เศษ 4 ตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องไปวงรอบนะคะ และนักเรียนอาจสงสัยคุณครู หนูสามารถวงทีละ 2 ได้ไหม หนูจะนับเพิ่มอีกทีละ 2 ได้ไหม นักเรียนย้อนไปดูที่โจทย์นะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เรานับทีละ 5 เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเศษเนี่ยมันไม่ถึง 5 มันได้แค่ 4 เราก็ไม่ต้องวงนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อที่ 2 นี้ก็คือนมเปรี้ยว 59 ขวดค่ะ มาดูข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนสังเกตจะเหลือเศษ 2 รูปก็ไม่ต้องวงอีกเช่นเคยนะคะ จะได้คำตอบคือมีไอศกรีม 37 แท่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนทำถูกกี่ข้อ หรือมีนักเรียนคนไหนทำถูกหมดทุกข้อเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ